หักด้วยเนี่ย ดูรังผึ้งก่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ ช่วงที่ผ่านมาฝนมันตกนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตกหนักอะไรหรอกนะครับ แค่พอรำคาญเท่านั้นนะครับ เลยไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เลยไม่มีคลิปให้ดู วันนี้จะพาไปตีผึ้งนะครับ รังที่ผมไปเจอไว้หลายวันแล้วแหละนะครับ ตอนแรกกะว่าจะตัดมาเลี้ยงที่บ้านนะครับ แต่ก็ติดฝนนะครับ โครงการไม่สำเร็จสักที วันนี้เลยว่าจะไปตัดเอาตัวอ่อนมาขายนะครับ คงจะไม่มีน้ำผึ้งหรอกนะครับ ไปครับ ไปดูว่าจะเป็นยังไง เดินมาถึงจุด ที่มีผึ้งแล้วนะครับ โอ้โห ทำไมมัน สะอาดสะอ้านเยี่ยงนี้ <laughs> มีคนมาตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผึ้งเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะพอดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลุ้นกันดูนะครับ ก่อนขึ้นนะครับ ฝากเตือนพี่น้องหลายท่านนะครับ ไอ้โม่งนะครับ ที่จะเอามาทำหมวกตีผึ้งนะครับ หาแบบหนาๆนะครับ ผมซื้อมาอันนี้มัน ทะลุครับวันนั้นครับ เต็มหูเลยนะครับ มันต่อยทะลุได้ครับมันบางมากนะครับ ต้องไปซื้อใหม่นะครับแบบนี้นะครับ มันบางเกินนะครับ ต้องหนาต้องฟูกว่านี้นะครับ แบบนี้ต้องใส่2ชั้นนะครับ แต่2ชั้นก็หายใจลำบากครับ เพราะว่าผมทำแบบเฉพาะ ตาเท่านั้นครับผมไม่ได้ทำทั้งหน้านะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูนะครับผึ้งข้างบนนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ขอให้ได้ตัวอ่อนเต็มๆไปขายนะครับ ลุยกันเลยนะครับพี่น้องครับ อย่าได้ รอช้าเสียเวลา มองมาเหมือนมีมดแดงด้วยนะครับ โอ้มดแดงเต็ม <laughs> ผมจะจุดตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่า ต้นไม้มันเล็กนะครับ ไปครับขึ้นครับ โอ้โห มดแดงทั้งนั้น มาแล้วครับ มาแล้ว มดแดงนะ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับโอ้โหมดแดงเยอะมาก มาอีกรอบนะครับพี่น้อง เมื่อกี้ เจอมดแดง ต้องกำจัดมดไปก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห ยืนยาก หักหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูรังผึ้งก่อนนะครับ น่าจะไม่มีน้ำนะครับ รังอ่อนพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวขอนั่งดีๆก่อนนะครับ นู่นนะครับมดแดงทั้งนั้นเลยนะครับ ตัดครับพี่น้อง โอ้ เอา
บ่ได้ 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 เออ ปล่อย
น้ำผึ้งไม่มีนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวตัดเอาไปทำขี้ผึ้งนะครับ นี่ครับ ว่างเปล่า ไม่มีเลย <laughs> ไปครับ ลงนะครับ ผลงานของเรานะครับพอได้แบ่งกัน2คนนะครับ ก็ น่าจะโลกว่าๆอยู่นะครับ กำลังสวยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ